สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในคอนเทนต์ใหม่มั้งของช่องเรานั่นคือ Star Wars นั่นเอง ซึ่ง Star Wars นี่ก็ผมมันก็จะเป็นการเล่าประวัติศาสตร์ชาติ Star Wars ของจักรวาลอันไกลโพ้นเนี่ยตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะ เออยาวจนถึงปัจจุบันเลยนะครับผม แต่ว่าเวลาที่ผมทำคลิปประเภทอย่างนี้นี่ อย่าง Star Wars นี่ก็คือว่ามันมีจุดด่างพร้อยนะครับผมก็คือว่า canon หลักกับ canon ใหม่นี่ เออ canon เดิมกับ canon ใหม่นี่ มันได้มีการเอ่อแก้ไขไปพอสมควรนะครับผม อย่างก็คือว่าไอ้ที่มันตีพิมพ์ก่อนหนังสือ Star Wars ทั้งเกมทั้งนู่นนี่นั่นอะไรเต็มไปหมดเนี่ยที่มันตีพิมพ์ก่อนปี สองพันสิบสี่ อ่ะก่อนที่ดิสนีย์จะมาเข้าร่วมควบรวมนะมันจะถือว่าเป็น canon อ่าเก่าหมดเลยนะก็คือเป็น canon เก่าหมดเลย แต่ว่าว่ากันตามตัวนะครับผมในส่วนของประวัติศาสตร์ของ Star Wars เนี่ยไอ้ที่มันเป็น canon เดิมๆเนี่ยทางทางพวกดิสนีย์มันก็ไม่ได้มีการปรับแก้อะไรใหม่นะเออแบบในยุคดิสนีย์นี่มันก็แบบก็แทบจะไม่มีการปรับแก้อะไรแบบที่มันแบบอ่าดูนอกเหนือไปจากที่มันเป็นดั้งเดิมเลยในโดยเฉพาะในส่วนของเรื่องราวประวัติศาสตร์พวก legend ในพวกนี้ก็คือแทบจะไม่ได้มีการปรับแก้เลยก็ว่าได้ผมส่วนใหญ่มันจะไปแก้นู่นนะไอช่วงภาคหลังจากภาคหกเป็นต้นไปอ่ะเออหลังจากเหตุการณ์ในภาคหกของ Star Wars เป็นต้นไปอ่ะอันนั้นอาจจะมีการปรับแก้อยู่นะผมระหว่าง canon เดิมกับ canon ใหม่นี่มันจะมีการปรับแก้อยู่แต่ถ้าในส่วนของ Legend นี่ก็แทบจะไม่มีการปรับแก้เลยนะวันนี้เราก็จะมาดูที่ว่าประวัติศาสตร์ชาติ Star Wars เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ถ้าคลิปนี้ผมพูดอะไรผิดพลาดแฟน Star Wars ก็เขียนแก้มาบอกกันได้นะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันรับชมรับฟังกันได้เลยครับผมเรื่องราวในประวัติศาสตร์ของจักรวาลอันไกลโพ้นนั้นจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อ หมื่นสามพัน ล้านปีก่อนยุทธการยาวิน หรือคือศักราช บี บี วาย นั่นเอง ซึ่งศักราชใน Star Wars แล้วผมมันจะเป็น บี บี วาย กับ เอ บี วาย นะหรือก็คืออ่าก่อนยุทธการยาวิน หรือก็คือก่อนเหตุการณ์ในภาคสี่กับหลังเหตุการณ์ในภาคสี่อะไรประมาณนี้นั่นเองครับผมเมื่อ หมื่นสามพัน ล้านปีก่อนยุทธการยาวินมันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของจักรวาลและแน่นอนว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกด้วยเช่นเดียวกันเห็นอย่างนี้แต่ว่าจักรวาลอันไกลโพ้นนะครับผมของทาง Star Wars เนี่ยอยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนะโดยหลังจากการเริ่มต้นของ Big Bang ได้เป็นจุดเริ่มต้นของทางทางช้างเผือกได้มีอารยธรรมของเหล่าทวยเทพเคยยิ่งใหญ่มาก่อนในทางช้างเผือกพวกเขาได้ทิ้งร่องรอยความลึกลับเอาไว้มากมายแต่หลังจากนั้นไม่นานเหล่าพระเจ้านั้นก็ได้ทำการถอนตัวออกจากเวทีทางประวัติศาสตร์ด้วยเหตุผลที่ไม่ทราบแน่ชัดจนกระทั่งเวลานั้นล่วงเลยมาถึงช่วง สามหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ปีก่อนยุทธการยาวินได้มีกลุ่มนักปรัชญาทาริไดเบนดูที่อยู่ในดาวเคราะห์อันดูนั้นพวกเขาได้ทำการสักการะอาคารรูปทรงพีระมิดอันลึกลับโดยพวกเขาได้เรียกมันว่าโทยอในวันหนึ่งพีระมิดนี้ก็ได้ทำการส่งคำเชิญไปยังเหล่าไดเบนดูอย่างกระทันหันนำพวกเขาเข้าไปในนั้นและจะได้รู้ว่าแท้จริงแล้วทางโทยอนั้นเป็นยานอวกาศโบราณและในขณะเดียวกันณดาวเคราะห์ต่างๆมากมายทั้งดาวโทเมียคาชีคีออสมานันดาวเคราะห์ต่างๆเหล่านี้นั้นต่างก็มีโทยอเป็นของตัวเองโดยเบ็ดเสร็จแล้วนอกเหนือจากไดเบนดูนั้นยังมีโทยออีกเจ็ดลำที่ได้ถูกปลุกขึ้นมาในเวลาเดียวกันทำการเชื้อเชิญเหล่าเผ่าพันธุ์ต่างๆที่มีสัมผัสแห่งพลังนั้นเข้าไปบนยานและตอนนี้ทั้งผู้สร้างและรวมไปถึงวัตถุประสงค์ในการสร้างโทยอทั้งแปดอันนั้นยังไม่ทราบแน่ชัดแต่พวกมันนั้นสามารถนำผู้ที่มีสัมผัสแห่งพลังนั้นไปยังจุดหมายเดียวกันได้ไปยังดาวเคราะห์ที่มีชื่อว่าไททอนที่อยู่ในส่วนลึกของทางช้างเผือกซึ่งดาวเคราะห์ไททอนนี้นั้นได้มีโทโยขนาดใหญ่ตั้งอยู่โดยหลังจากนั้นเหล่าผู้ที่มี สัมผัสแห่งพลังนั้นก็ได้ทำการขึ้นโทโย พาพวกเขานั้นมายังไททอน พวกเขานั้นทำการกระจายตัวไปยังสถานที่ต่างๆในไททอน โดยเหตุการณ์นี้นั้นจะถูกเรียกว่าการมาถึงของโทโย โทโย Arrive และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเหล่าผู้ที่มีสัมผัสแห่งพลังเหล่านี้นั้นก็ได้ทำการบุกเบิกดินแดนรกร้างในไททอนทำการล่าสัตว์สร้างบ้าน และได้มีหลักปฏิบัตินั้นค่อยๆก่อตัวขึ้นในกลุ่มศาสนากลุ่มแรก โดยกลุ่มศาสนากลุ่มแรกนี้จะถูกเรียกว่าเจไดซึ่งมันน่าจะเขียนต่างจากเจไดในยุคปัจจุบันนะครับผม เนื่องจากว่ามันน่าจะมีตัว A เติมหลังตัว D และมีตัว I เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเจไดในภาษาของไดเบนดูนั้นแปลว่าศูนย์กลางลึกลับ แต่อย่างไรเสียก็ตาม เหล่าผู้ที่มีสัมผัสแห่งพลังเหล่านี้นั้นไม่ใช่คนกลุ่มแรกที่อาศัยอยู่ในดาวเคราะห์ไททอน ยังมีอารยธรรมเก่าแก่ที่ได้สูญหายไปนานแล้ว ได้ทิ้งมรดกเอาไว้ในไททอนด้วย และเมื่อเวลาผ่านไปเจไดนั้นได้ใช้เวลานับหมื่นปีบนไททอน ในระหว่างนี้พวกเขาได้ทำการสร้างวิหาร เก้า แห่งตามโทโยทั้ง เก้า โดยแต่ละวิหารนั้นจะมีความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งของมนุษย์ เริ่มต้นที่คาเลตวิหารแห่งความรู้ โพดีวิหารแห่งศิลปะอนิวเคส วิหารแห่งวิทยาศาสตร์ มหาราเคส วิหารแห่งการรักษา วุสเตเป วิหารช่างฝีมือ ชีกงเคส วิหารแห่งทักษะพลัง สเตฟเคส วิหารศิลปะการต่อสู้ พาดาวันเคส สถาบันฝึกฝนเจได และนอกจากนี้นั้นยังมีอากาเคส วิหารแห่งความสมดุล ซึ่งเป็นวิหารที่สำคัญที่สุด สร้างโดยอินจาโทโยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นเอง โดยวิหารต่างๆนั้นจะตั้งชื่อตามหน้าที่หลักของมัน และในเวลาเดียวกันนะครับผมเหล่าเจไดนั้นจะได้ทำการแบ่งลำดับชั้นของเจไดออกมา ซึ่งลำดับชั้นของเจไดเหล่านี้นั้นมันก็จะเป็นต้นแบบของเหล่าอัศวินเจไดในยุคต่อมาอีกด้วย เรียงลำดับจากต่ำไปสูง ลำดับแรกพาดาวัน ลำดับที่สอง Junior ลำดับที่สาม Ranger ลำดับที่สี่ Master ลำดับที่ห้า Temple Master โดยขั้นตอนแรกนั้นคุณนั้นจำเป็นที่ต้องทำการเข้าศึกษาในพาดาวันเคสได้เป็นพาดาวัน หลังจากได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วนั้นก็จะได้กลายเป็น Junior โดย Junior นั้นจำเป็นที่ต้องไปยังสถานที่ต่างๆที่อันตรายบนไททอน และยังรวมไปถึงตระเวนตามวิหารทั้ง แปด เพื่อทำการศึกษาอีกด้วย โดยกระบวนการศึกษานี้จะถูกเรียกว่าการเดินทางอันยิ่งใหญ่ โดยผู้ที่ขาดความสามารถและผู้ที่ไม่ภักดีนั้นจะได้ถูกคัดออก ส่วนคนที่ผ่านเกณฑ์นั้นก็จะได้เลื่อนขั้นกลายเป็น Ranger เหล่า Ranger นี้จะมีลักษณะคล้ายกับเหล่าอัศวินเจไดที่ประจำการในสถานที่ต่างๆ รับผิดชอบในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท รักษาความสงบเรียบร้อย โดยผู้ที่ดีที่สุดในเหล่า Ranger นี้นั้นจะได้กลายเป็น Master โดย Master นั้นก็จะประจำการอยู่ที่ไททอน และส่วนลำดับถัดไปนั้นก็คือ Temple Master โดย Temple Master นั้นก็จะเป็นเจ้าแห่งวิหารต่างๆ นั่นเอง โดยระบบปรัชญาของทางเจไดนั้นจะแตกต่างจากระบบปรัชญาของทางนิกายเจไดในเวลาต่อมา โดยดาวไททอนนั้นจะมีดาวบริวารสองดวง ดาวดวงแรกนั้นเป็นดาวที่มีแสงสว่างอยู่เสมอที่มีชื่อว่าแอสลาส่วนอีกดวงนั้นจะเป็นดวงที่มืดมิดอยู่เสมอบอแกน เจไดนั้นได้อาศัยหลักการพื้นฐานของดาวบริวารทั้งสองนี้นั้นทำการพัฒนาหลักการสมดุลแห่งแสงและความมืด ไม่สว่างเกินไปและก็ไม่มืดจนเกินไป และยังรวมไปถึงดาวบริวารสองดวงนี้นั้น จะเป็นสถานที่ที่จะทำการเนรเทศเหล่าผู้ที่ทำการฝ่าฝืน ให้ไปยังดาวบริวารเหล่านี้เพื่อทำการพิจารณาใหม่ ดังนั้นเหล่าเจไดในยุคนี้จึงไม่เหมือนกับเหล่าอัศวินเจไดในยุคต่อๆมา เพราะว่าพวกเขานั้นจะอยู่ในด้านสว่างเสมอ เพวกเขานั้นไม่ชอบความรุนแรง และสามารถปรับสมดุลแห่งอารมณ์ จะไม่พึ่งพาพลังที่เกิดจากอารมณ์ และในช่วงแห่งการพัฒนานี้เอง เหล่าเจไดนั้นต้องเผชิญหน้ากับปัญหาใหญ่ โดยในช่วงแรกของการตั้งถิ่นฐานนั้น เหล่าผู้ที่มีสัมผัสแห่งพลังนั้นก็ได้อพยพมาที่ดาวไททอน พวกเขานั้นได้นำลูกหลานของพวกเขานั้นมายังดาวเคราะห์ที่ไม่ใช่บ้านเกิดของตัวเองด้วย ซึ่งลูกหลานเหล่านี้นั้นพวกเขานั้นไม่มีสัมผัสแห่งพลัง และมันจะกระทบต่อหลักปฏิบัติของเจได ดังนั้นจะได้มีการอพยพครั้งใหญ่เกิดขึ้น เนื่องจากระดับเทคโนโลยีการบินและการอวกาศนั้นจำกัดแต่เพียงภายในของระบบสุริยะเท่านั้น ดังนั้นเหล่าเจไดนั้นจึงจำเป็นที่ต้องทำการเคลื่อนย้ายเหล่าผู้ที่ไม่มีสัมผัสแห่งพลังนั้นไปยังดาวเคราะห์ใกล้เคียงในระบบสุริยะนี้ ซึ่งในระบบสุริยะของดาวไททอนนี้นั้นมีดาวเคราะห์ทั้งหมด สิบเอ็ด ดวง โดยดาวไททอนนั้นจะอยู่ในลำดับที่ ห้า นอกจากนี้ยังมีดาวนอส คามิมาซี ชิคาคา ดาวบริวารบางดวงที่สามารถอาศัยอยู่ได้ ในไม่ช้านะครับผมหลังได้มีการอพยพนั้นก็ได้มีการสร้างอาคารบนดาวเคราะห์เหล่านี้ เมืองต่างๆเหล่านี้ที่อยู่ตามดาวเคราะห์ต่างๆนั้นเริ่มเจริญรุ่งเรือง และทำให้เหล่าลูกหลานของพวกเขานั้นเริ่มมีสัมผัสแห่งพลังมากยิ่งขึ้น และผู้ที่มีสัมผัสแห่งพลังนั้นจะได้ถูกส่งไปยังไททอนเพื่อรับการฝึกอบรม และหลังจากได้มีการอพยพย้ายถิ่นฐานนี้เอง เวลานั้นก็ได้ผ่านไปนับหมื่นปี เหล่าเจไดนั้นค่อยเหินห่างจากหลักการเดิม และในบางสถานที่นั้นพวกเขานั้นก็โหยหาแต่เรื่องการต่อสู้ และนำไปสู่ความขัดแย้ง ความขัดแย้งนั้นยิ่งสะสมต่อไป ในที่สุดแล้ว หนึ่งหมื่นหกร้อยสี่สิบแปด ปีต่อมา หลังจากการมาถึงของโทยอ ราชินีฮาเดียแห่งดาวเคราะห์ฮิคาคา ก็ทำการประกาศสงครามกับเจได โดยสงครามครั้งนี้นั้นจะรู้จักกันในชื่อสงครามเผด็จการ Despot War โดยเหล่าเจไดนั้นได้ตอบสนองต่อเรื่องนี้ในทันที ไม่มีดาวเคราะห์ดวงใดที่ปลอดภัยจากเปลวเพลิงแห่งสงคราม ทหารทั้งสองฝ่ายนั้นได้สูญเสียหายอย่างหนัก ในที่สุดแล้วราชินีฮาเดียก็ได้ถูกฆ่าระหว่างการลุกลามดาวไททอน บริเวณหน้าวิหารคาเลตวิหารแห่งความรู้ สงครามสิ้นสุดลงด้วยชัยชนะอันน่าเศร้าของเจได หลังจากนั้นอีก สิบสอง ปี ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในซีรีส์ Dawn of the Jedi สำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับ หรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับ ช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับ เพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ